สวัสดีค่ะวันนี้เรามาคีบตุ๊กตานะคะ
หนูจะมา โอเคไปไปกันเลยคีบเลย เร็ว
หนึ่งได้ไหมพี่ตาน้อย
เตรียมเลยนะ
คีบ
หนูจะคีบตัวไหน
คีบเลย
อ๋อ จะโดนอะไรล่ะ
มาแต่ขอหนึ่ง
อ่า เห็นไหมคุณดูอันนี้ด้วย เดินไปนู่นดิ โดนไหมไม่โดน
ไม่โดนอยู่ มาใส่คลิปให้หน่อ
ไม่แต่งคีบเหรอ
ย เอาต้องใจ แรงตรงตรงแรงตรงตรง แสงว่ายัง จะกดได้ไหม แปดเจ็ด หก ห้าสี่ ห้าแล้ว เฮ้ย เกือบได้ เอานี้มาเดี๋ยวพี่ใส่ให้ อุ้ยตัวนี้ง่ายมาก เดี๋ยวฉันใส่ให้ ไม่ฉันจะใส่
อ๋อ เอาไปเอาดีๆเอาดีๆ
เอาแมวเอาแมวนะแมวแมวมันเอาไม่ได้ค่ะ
นี่หนูหนูต้องดูไอ้นี่ด้วยดูเหล็กข้างบนด้วยว่ามันไปตรงตรงไหนอ่า
เดี๋ยวพี่คีบให้แมวแมว ไม่สิบสองแล้วพี่น้อย กดได้ไหม
มันจะได้อะไรเนี่ยหรอมันไม่ได้อะไรหรอก
กด มาให้นาทีมาลบลบ
ต่อมาคีบคีบเร็ว เอาเอาให้ได้นะเอาให้ได้นะ เอาให้ได้นะ วันนี้จะได้ตุ๊กตาไหมเนาะ
เอาหมีภูนี่แหละ
ไอ้หนูคีบอะไร หนูคีบอะไรอ่ะหนูคีบอะไรอ่ะ
เออเอาตัวนี้นี่ตัวมันนอนเร็ว
เออเอาตัวนั้นตัวมันแรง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 อ่ะไปไป
แมน พี่น้อยทำไมไม่เอาตัวนี้อ่ะ
เอาตัวจะคีบเมื่อกี้อ่ะนะ
เออ
ยังเล่งหัวหัวมันอ่ะเอาหัวหัวมันอ่ะ
เลยเอาเลย เลย
อ่า
มันหนึ่ง
โอ้ย บ่ได้แล้วมันถือตัวนั้นเอ้าเอ้าอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาไปเอาไป
เอาไหมเอาไหมสิเบิร์ดตัวเด่นนะสิเบิร์ดตัวเด่นนะ หลายตัวโพดบ่ได้แล้วอุ้ยอุ้ย เอาซองซอง วนาได้ เฮ้ยเหรียญสุดท้ายแล้วนะ เอาเหรียญสุดท้ายเอาจะได้ไหม ว่าหนูเลื่อนหนูดูไอ้นี้ด้วยดูเหล็ก ตรงยัง ไปหน้านิดนึงไปหน้าอีกนิดนึง ไปหน้าไปขยับไปข้างหน้า
ตรงนี้ยักษ์ อุ้ยฉิบนะ
เอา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 
นี่อยากเก็บขาวะเนี่ย
เราเป็นยังไงคะจับตุ๊กตาวันนี้ เอาเร็วเร็ว เสียใจไหมคะจับตุ๊กตาไม่ได้
เสียใจค่ะ
ร้องไห้ดิ